สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
พบกับรายการข้อคิดรอบตัวเข้าใจอย่างเข้าถึง เข้าใจในเรื่องราวในทุกมุมที่อยู่รอบด้าน และเข้าถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
นอกจากเราทั้งสองคนแล้วนะครับคุณผู้ชมยังจะได้พบกับพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณครับที่ท่านจะได้นำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับแง่คิดดีๆสาระดีๆฝากผ่านทางรายการในวันนี้ครับ
ดิฉันประมลชนะจรัสโชติพัฒน์
และผมรณกร อิ่มกำชัยครับรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับหลายๆท่านนะครับก็คงเคยมีอาการรู้สึกน้อยใจเกิดขึ้นมาครับซึ่งความรู้สึกนี้นะครับเวลาที่เกิดขึ้นแล้วเราก็จะรู้สึกอยากจะให้มีคนมาง้อเราบ้างหรือว่ามาทำดีกับเราบ้างนะครับแต่บางคนนะครับถึงขั้นอาการหนักครับคือไม่อยากสุงสิงกับใครเลยก็เป็นไปได้ครับ
ใช่ค่ะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ เมื่อสะสมมากๆเข้านะคะ ก็จะทำให้รู้สึกว่าตัวเองอะไร้ค่า ไม่ดีพอสำหรับคนอื่น แล้วก็จะเป็นการซ้ำเติมตัวเอง และทำให้ทุกๆอย่างแย่ลงไปเรื่อยๆอีกด้วยค่ะ
ถูกต้องครับด้วยความเมตตาของพระอาจารย์ครับในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงวิธีการแก้ปัญหานิสัยนี้นะครับหรือว่าความรู้สึกความน้อยใจที่เกิดขึ้นในวันนี้กันครับ
ไปติดตามรับฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรียนเชิญครับ
เมื่อรู้สึกว่าไร้ค่า บางครั้งรู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อย ไม่มีใครสนใจ โดดเดี่ยว อ้างว้าง ความรู้สึกเหล่านี้มีแต่จะทำให้คุณค่าในตัวของเราลดลง แล้วเราจะแก้ไขได้อย่างไร ด้วยความเมตตาของพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณ เรามาคุยในเรื่องนี้กันค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
พระอาจารย์ครับคำถามแรกในวันนี้ครับอยากกราบเรียนถามพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกไร้ค่าครับพระอาจารย์จนนำมาสู่ต้นเหตุหรือว่าสาเหตุของโรคซึมเศร้าหรือการเก็บตัวอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับพระอาจารย์
เจริญพร เจริญพร ความรู้สึกไร้ค่าถามว่าเกิดขึ้นมาจากอะไรเอ่ยจริงๆเกิดจากการที่เอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่นรอบๆข้าง แล้วพอรู้สึกว่าสู้เขาไม่ได้เนี่ย มันก็รู้สึกว่าต่ำต้อยน้อยหน้า แล้วก็คนเรามันชอบความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองนี่ใช่ไหมพอรู้สึกว่าสู้เขาไม่ได้ปั๊บเนี่ย ความรู้สึกก็ชักไม่ค่อยดีละ รู้สึกว่ามันชักอะไรล่ะ น้อยใจชีวิตตัวเองทำไมเราสู้เขาไม่ได้ แล้วก็ชักไม่อยากเจอเขาละ เพราะว่ามันเป็นกระแสกดดันจากสังคมรอบตัวไง ยิ่งถ้าเกิดสังคมดูว่าคนคนนี้สู้ไม่ได้แล้วมองแบบเหยียดๆหน่อย ความรู้สึกจากสายตาที่มองด้วยคำพูดที่อากัปกิริยาที่แสดงออกเนี่ยจะยิ่งกดดันคนนั้นใหญ่เลย งั้นความรู้สึกไร้ค่าจะเกิดมากหรือเกิดน้อยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมของสังคมหนึ่งๆเนื่องจากว่าคุณค่ามันมีหลายมิติเนี่ยใช่ไหม เอาอย่างง่ายๆเอาที่เห็นชัดๆอย่างสมมติว่าเด็กในวัยเรียนเนี่ยเรียนหนังสือในโรงเรียนคุณค่าที่เห็นชัดมากสุดคือว่าเรียนเก่งหรือเปล่า สู้เขาได้ไหมถ้าเด็กคนไหนรู้สึกว่าเรียนแล้วมันสู้เขาไม่ได้เกรดได้น้อยเพื่อนในห้องแล้วดีกว่าแล้วถูกคนอื่นเขาดูถูกเด็กเรียนดีเขาดูถูกเลยนะเด็กคนนี้ก็ชักรู้สึกกดดันแล้ว แต่ความจริงคุณค่าของเด็กเนี่ยถามว่ามีเฉพาะเรื่อง ผลการเรียนหรือเปล่า ตอบว่าไม่ใช่นะ เด็กคนนี้อาจจะเล่นกีฬาเก่ง ดนตรีเก่งหรือเป็นคนมีน้ำใจอัธยาศัยไมตรีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนๆดีเห็นใครมีอะไรขึ้นมาปั๊บก็ยินดีช่วยเหลือ ถ้าเกิดสังคมให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านี้ด้วยเนี่ยมันก็ balance กันไงเด็กเรียนเก่งอาจจะด้อยอย่างอื่นมากคนอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องด้านเดียว ยิ่ง ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ครอบครัวกดดันด้วยนะจนเด็กไม่มีทางออกเนี่ยโอ้โหปัญหายิ่งแรงเลย ตัวอย่างที่ชัดคือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเป็นสังคมที่มีการแข่งขันสูง แล้วความรู้สึกของคนเนี่ยมันไม่เหมือนบ้านเราอย่างบ้านเรา อ่ะสมมติว่าเรียนหนังสือประถมมานักเรียนในห้องมีสี่สิบคนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าทั้งห้องคือเพื่อนร่วมชั้นของเราเพื่อนนักเรียน แต่ในญี่ปุ่นไม่ใช่ เขาไม่ได้รู้สึกว่าที่เรียนอยู่ในห้องทั้งหมดเนี่ยเป็นเพื่อนเขา เขาจะมีกลุ่มเพื่อนอาจจะสองคนสามคนสี่คนกลุ่มไหนใหญ่หน่อยก็ห้าหกคนถือว่าโอ้โหกลุ่มใหญ่มากนั่นคือเพื่อนเขา คนอื่นไม่ใช่เป็นแค่คนนั่งเรียนในห้อง เท่านั้นเองเนี่ย มันเป็นสังคมที่มีการแข่งขันและมีการจับตัวจับพวกกันเนี่ยค่อนข้างสูง แล้วก็ พ่อแม่เองก็ใส่ใจในการศึกษาของลูกดี ซึ่งในด้านหนึ่งก็เป็นข้อดีที่ว่าพ่อแม่รู้ว่าลูกมีความคืบหน้าในการเรียนเป็นยังไงสมาคมผู้ปกครองญี่ปุ่นแข็งแรงมากเลยถึงเวลาเรียนหนังสือนะจะมีบางชั่วโมงที่เขาจัดให้ผู้ปกครองมายืนหลังห้องนะ คุณครูสอนเด็กไป ผู้ปกครองเด็กยืนหลังห้องคอยดูอะว่าครูถามลูกตัวเองตอบได้ไหม ถ้าตอบได้รู้สึกภูมิใจถ้าตอบไม่ได้กลับไปถึงบ้านอาจจะโดน ซ้ายขวา <laughs> สอนว่าทำไมทำขายหน้าสู้เขาไม่ได้หรือเกรดออกมาแล้วพอได้เกรดน้อยปั๊บเนี่ยโอ้โหอาจจะโดนพ่อแม่ดุว่าอะไรต่างๆเนี่ยเด็กก็ยิ่งกดดันอยู่โรงเรียนก็ถูกเพื่อนกดดันสังคมแข่งขันรอบตัวกดดันกลับมาถึงบ้านโดนกดดันอีกเนี่ย จนกระทั่งว่าพอ ขึ้นมาถึงระดับมัธยมต้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เริ่มเปลี่ยนจากวัยเด็กสู่วัยรุ่นไง สรีระทุกอย่างเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงปั๊บเนี่ยตรงจังหวะนี้ มันจะเกิดโรคโรคหนึ่งที่ในญี่ปุ่นพูดปั๊บทุกคนรู้จักหมดเลยคือโรคฮิคิโคโมริ ฮิคิโคโมริแปลว่าการเก็บตัวไม่ยอมเจอใคร ไม่ยอมไปโรงเรียน แล้วก็อยู่เฉพาะในห้อง พ่อแม่จะดุจะอะไรยังไงไม่สนใจแล้วคราวนี้คือต่อต้านเลย เพราะรู้สึกไปโรงเรียนแล้วมันถูกกดดันน่ะมันเครียดมันไม่มีความสุขเพราะตัวเองสู้เขาไม่ได้ แล้วพอต่อต้านนี้ปั๊บพ่อแม่ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วจากที่ว่าจะกดดันให้ลูกเรียนเก่งจะกลายว่าเฮ้ยลูกเรากลายเป็นเด็กมีปัญหาทำไงดีเนี่ย พยายามจะลงโทษมั่งเชียร์มั่งอะไรมั่งก็ไม่ค่อยจะได้ผลสุดท้ายก็ปล่อยเลยทำเลยเด็กก็ไม่ไปเรียน ก็อยู่แค่นั้น แล้วไม่ใช่อยู่แค่ปีสองปีบางทีอยู่อย่างเงี้ยยี่สิบปีสามสิบปีจนพ่อแม่แก่เฒ่าเลยนะ จนพ่อแม่เจ็ดสิบแปดสิบลูกก็สี่สิบห้าสิบไปแล้วเนี่ย ก็อาศัยพ่อแม่เลี้ยงไปเรื่อยๆ แต่พอพ่อแม่ไปเจ็ดสิบแปดสิบชักแก่ชักเลี้ยงลูกไม่ไหวเงินบำเหน็จบำนาญที่มีเก็บอยู่ก็ค่อยๆใช้ค่อยๆหมดไปเนี่ยถึงจังหวะที่จะต้องหาคนมาดูแลแล้วเนี่ยกลายเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมญี่ปุ่น มีคนที่มีอาการฮิคิโคโมริในญี่ปุ่นเนี่ยประมาณเท่าไหร่รู้ไหมเอ่ย ทั้งประเทศเนี่ยมีประมาณล้านเศษ ล้านคนเศษนะ กลายเป็นปัญหาที่ปะทุขึ้นมาบางคราวก็เลยกลายเป็นบางคนนะเป็นแค่ส่วนน้อยนิดนะ ไปก่อความรุนแรงเพื่อต่อต้านสังคมถือมีดไปทำร้าย คนในถนนทำร้ายเด็กนักเรียนโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยเสร็จแล้วเชือดคอตายเพราะรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไร้ค่าแล้ว เลยเกิดพฤติกรรมในการต่อต้านสังคมอย่างนี้ขึ้นมานี่ก็มี เริ่มต้นทั้งหมดคือเกิดจากการไปเปรียบกับคนอื่นเขาแล้วพอสังคมเป็นสังคมที่ให้ค่านิยมมิติเดียว แล้วกดดันสูงจนคนคนนั้นไม่มีทางออกปั๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นความรู้สึกไร้ค่าก็มีทางออกคือใช้ความรุนแรงต่อต้านหรือว่าถอยตัวเองหนี ออกมาจากสังคมเก็บตัวเงียบ นี่อย่างนี้ซึ่งจริงๆคือไม่ดีทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการโรคซึมเศร้าหรือว่าความรู้สึก หนีสังคมต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เกิดมาจากความรู้สึกที่ตัวเองไร้ค่านั่นเองจึงเกิดเป็นพฤติกรรมเหล่านี้ขึ้นมาเจริญพร
พระอาจารย์คะ แล้วถ้าเมื่อคนเกิดความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า จะโทษสังคมหรือว่าจะโทษตัวผู้ป่วยดีคะ
จริงๆต้องบอกว่ามันประกอบกันนะอย่างที่บอกไปแล้วนี่ว่า ระบบสังคมที่ให้ค่านิยมมิติเดียวเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญอันหนึ่งแต่ขณะเดียวกันทำไมบางคนเป็น ทำไมบางคนไม่เป็น เราบอกเราอาจจะบอกว่าก็คนที่ ไม่เป็นเนี่ยเป็นเพราะเขาสู้ได้ไงแต่จริงๆเราจะไปพบว่าอย่างญี่ปุ่นว่าล้านกว่าคนมาเยอะนะจริงๆก็คือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนี่ใช่ไหม ก็ไม่ใช่ว่าคนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเรียนหนังสือเก่งหมดก็ไม่ใช่ ก็มีคนอีกจำนวนมากที่อาจจะเรียนก็ไม่ได้เก่งอะไรมากเนี่ยแต่ว่าเขาทนไหวเขาสู้ไหวแต่ก็มีคนส่วนหนึ่งที่ว่าสู้ไม่ไหวจนกระทั่งหนีเลยถอยห่างจากสังคมเลยงั้นระบบสังคมเนี่ย มีผล ประเทศอื่นทำไมไม่มีอาการนี้มากเท่าญี่ปุ่นล่ะ เพราะประเทศอื่นระบบสังคมไม่เหมือนญี่ปุ่นนี่ใช่ไหม เมืองไทยอาการนี้มีไหมมี แต่จำนวนมันไม่มากเท่าญี่ปุ่น เพราะระบบสังคมเรายังให้ค่านิยมแบบหลากหลายอยู่
อืม
ไม่ได้สุดโต่งเอาแต่เฉพาะผลการเรียนอย่างเดียว เพราะถ้าดูจริงๆเราจะพบว่าคนเรียนเก่งการันตีว่าชีวิตจะมีความสุข ไม่แน่ บางคนเรียนหนังสือไม่เก่ง แต่ทำงานแล้วประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐียิ่งกว่าเพื่อนร่วมรุ่นที่เรียนเก่งซะอีกเนี่ย เราเห็นไงว่ามันเป็นจริงอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เราเลย ให้ค่านิยมที่หลากหลาย ให้ความสำคัญกับความดีด้วย ความมีน้ำใจด้วย แล้วก็เรื่องกีฬา เรื่องการแสดงออก เรื่องศิลปะต่างๆ เรามีค่านิยมที่หลากหลาย เด็กก็เลยไม่ได้กดดันเท่าที่ญี่ปุ่น รวมทั้งพ่อแม่ไทยก็ไม่ได้กดดันลูกตัวเองขนาดพ่อแม่ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้น เพราะฉะนั้นระบบสังคมที่ให้ค่านิยมที่ถูกต้องแล้วก็หลากหลาย มีความสำคัญ ขณะเดียวกันคนแต่ละคนก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเองขึ้นมาด้วย แม้แต่เด็กเรียนเก่ง แต่ถ้าเกิดถึงชั่วโมงพละเนี่ยเล่นอะไรก็สู้คนอื่นเขาไม่ได้เลย เด็กเรียนเก่งก็อาจจะเกิดความรู้สึกตัวเองไร้ค่าเหมือนกันนะ ในบางด้านเนี่ย งั้นคนทุกคนไม่มีใครหรอกที่ว่ามันจะเก่งไปซะหมดทุกเรื่องเนี่ย มันก็มีบางเรื่องเก่งบางเรื่องไม่เก่ง เราก็ต้องฝึกภูมิต้านทานในตัวเราเองว่าเออ ยอมรับความจริง เราจะไปหวังให้เราเองหนึ่งในทุกเรื่องเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก แล้วถ้าเกิดด้านไหนเราไม่เก่ง เราก็หาด้านด้านที่เราเองมีความถนัดชดเชยให้โดดเด่นขึ้นมา ก็มีจุดที่เราสามารถภูมิใจในตัวเองได้ เจริญพร
เท่าที่ฟังพระอาจารย์นี่คือสาเหตุนอกจากว่า เกิดจากสังคมเนี่ยให้คุณค่าที่หลากหลายแล้วครับพระอาจารย์หรือแม้กระทั่งตัวของเราเองต้องมีภูมิคุ้มกันของเราเองนะครับแล้วในทางพระพุทธศาสนาจะมีวิธีการที่จะทำให้เรามั่นใจในตัวเองได้ไหมครับอย่างเช่นการนั่งสมาธิอะไรต่างๆที่ช่วยได้ไหมครับพระอาจารย์
เจริญพร จริงๆเนี่ยถ้าเราเอาความภูมิใจในตัวเองนะ ความรู้สึกตระหนักในคุณค่าตัวเอง ไปไว้กับสังคมรอบตัวเนี่ย เรามีปัญหาตลอด จะมากจะน้อยก็มี แม้อยู่ในระบบสังคมที่ให้คุณค่าหลายมิติ ปัญหาจะน้อยหน่อย แต่ก็ยังมีปัญหา วิธีการแก้ปัญหาที่ดีคือว่า เอาความรู้สึกภูมิใจในคุณค่าตัวเองเนี่ย มาไว้อยู่กับตัวเราเอง ไม่ได้ขึ้นกับ factor ในสังคมข้างนอก เอาเรามองเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ถ้ามองในระบบสังคมคุณค่าภายนอก เกิดมาเป็นรัชทายาทใช่ไหม อนาคตจะต้องขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์ แล้วมีสมบัติพร้อมปราสาทสามฤดู มีครอบครัวที่ดี พระนางพิมพาเป็นหญิงเบญจกัลยาณี สิ่งที่ชาวโลกแสวงหาทั้งเงินทอง ตำแหน่ง ชื่อเสียงเกียรติยศครอบครัวที่ดี พระองค์มีหมดเลย แต่พระองค์ทิ้งสิ่งเหล่านี้ แล้วไปอยู่ป่า ห่มผ้าที่เปื้อนฝุ่นที่เขาทิ้งแล้วผ้าห่อศพเนี่ยมาซัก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 แล้วห่มเนี่ย แล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าเนี่ย ถามว่าอันนี้เป็นมิติคุณค่าที่สังคม เทิดทูนไหม ถ้าเทียบกับการเป็นรัชทายาท คนก็จะมีความรู้สึกถ้าคนทั่วไปมองว่ารัชทายาทน่าจะดีกว่าใช่ไหมเฮ้ยทำไมไปอยู่ป่าผมเผ้ารุงรังไปหมดเนี่ยแล้วก็อยู่อย่างยากลำบากนี่นะมันน่าจะสู้ไม่ได้ แต่ความจริงเพราะพระองค์ไปแสวงหาคุณค่าภายใน จนกระทั่งตรัสรู้ธรรมแล้วก็มาสอน แล้วมีคนจำนวนมากเคยเป็นพระราชาสละราชสมบัติมาบวชก็มี เป็นมหาเศรษฐี ทิ้งสมบัติ บริจาคหมดแล้วมาบวชก็มี เป็นอัครเสนาบดีก็มี คนที่มีตำแหน่งใหญ่โตในทางสังคมที่สังคมยกย่องเชิดชูเนี่ยกับทิ้งสิ่งเหล่านั้นมาครองผ้าสามผืน ดำรงชีวิตด้วยการบิณฑบาตเป็นภิกษุผู้ขออาหารจากชาวบ้านเนี่ยเขาให้อะไรมาก็ฉันไปอย่างนั้นน่ะ เคยเป็นมหาเศรษฐีแล้วมาเดินขออาหารชาวบ้าน ได้ก็ได้ไม่ได้ก็อดเนี่ยเคยเป็นอัครเสนาบดีเคยเป็นพระมหากษัตริย์อย่างพระมหากัปปินะพระภัททิยะเป็นต้นเนี่ยแล้วทิ้งราชสมบัติมาบวชอยู่อย่างนี้เหรอ อะไรล่ะคือสิ่งที่ทำให้ บุคคลทั้งหลายเหล่านี้มีความภาคภูมิใจ ในคุณค่าตัวเองจนกระทั่งมีความสุขจนอุทานว่าสุขจริงหนอได้เนี่ย เพราะมันเป็นการผูกกับคุณค่าภายในไม่ได้ขึ้นกับสังคมภายนอกว่าจะมองอย่างไรแต่เป็นการตระหนักถึงคุณค่าตัวเองภายในจริงๆ สิ่งนี้เนี่ยมีความสำคัญและมีความหมายมากกว่า เราเองอาจจะไม่ต้องถึงขนาดว่าให้อะไรล่ะสละทุกอย่างออกมาบวชด้วยกันหรอกนะแต่เอาเป็นว่าให้เราตระหนักว่า คุณค่าจริงๆมันต้องอยู่ที่ตัวเราเอง เราอยู่ในสังคมจะให้ทิ้งสังคมแบบไม่สนใจคุณค่าสังคมเลยมันก็เป็นไปได้ยากแต่ว่าอย่าไปจนมากเกินไป ต้องรู้ว่าจริงๆแก่นจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรานะ สังคมนิยมยกย่องอะไรเนี่ยเรา อยู่ในสังคมนั้นเราทำได้แล้วสังคมชื่นชมเราอาจจะรู้สึกภูมิใจแต่ถามว่ามันการันตีไหมว่าเราตายแล้วจะไม่ตกนรก ไม่ได้การันตีเลยนะ เราอาจจะเป็นบุคคลมีชื่อเสียงสังคมชื่นชมยกย่องโดดเด่นด้านใดด้านหนึ่งเป็นนักร้องเป็นนักแสดงเป็นนักกีฬาเป็นนักการเมืองมีชื่อเสียงจะด้านไหนก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันยังไม่ได้การันตีเลยว่า เราละโลกแล้วเนี่ยจะปิดประตูอบายเปิดประตูสวรรค์ งั้นเรามาสร้างคุณค่าภายในที่เป็นที่พึ่งที่แท้จริงของเราดีกว่าเจริญพร
ค่ะพระอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าคนที่เขารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไม่สามารถช่วยตัวเองได้คนรอบข้างจะสามารถช่วยเขาอย่างไรได้บ้างคะ
เจริญพร อันหนึ่งที่ช่วยได้คือเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม อย่าให้เขาจมจ่อมอยู่อย่างนั้น เพราะเขาไปติดในการเปรียบตัวเองกับคุณค่าที่สังคมที่เขาอยู่เนี่ย ชื่นชมยกย่องรู้สึกตัวเองสู้ไม่ได้เขาเลยถอยหนีออกมาใช่ไหม ถ้าเขาหนีออกมาปั๊บยิ่งนับวันนะมันจะจมไปเรื่อยๆ เพราะตัวเองก็จะเริ่มตามสังคมไม่ทันแล้วก็รู้สึกตกต่ำ ความรู้สึกทางลบมันก็พอกพูนมากขึ้นมากขึ้นยิ่งนานยิ่งแก้ยาก งั้นวิธีการคือว่าให้ได้ออกมา แล้วก็ ให้ได้เคลื่อนไหวร่างกายให้ได้ทำงานให้เหงื่อออกได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ง่ายๆ เอาทำความสะอาดบ้านถูบ้านทำโน่นทำนี่รดน้ำต้นไม้ล้างรถถ้ามีสัตว์เลี้ยงมีสุนัขมีแมวก็ดูแลคือได้ทำอะไรทำเครื่องทำครัวซักเสื้อซักผ้าทำอะไรก็ได้เนี่ยให้ทำรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ หรือถ้าเกิดมีที่ทางนะอ้าวทำเกษตรซะหน่อย ปลูกต้นหมากรากไม้ไปทำพืชผักสวนครัวอะไรก็ได้ ได้ใช้กำลังรู้สึกเออเราได้ทำอะไรบางอย่างที่ว่าวันวันหนึ่งผ่านไปไม่ใช่ว่าผ่านไปอย่างไร้ค่า ไม่ใช่ว่าฮิคิโคโมริคือขุกตัวเองอยู่ในห้องไม่เจอใครเลย แล้วก็ ดูแต่ ซีรีส์ เล่นแต่เกม ทั้งวันทั้งคืน ความรู้สึกมันก็ยิ่งจมไปเรื่อยๆเนี่ย แยกตัวเองจากสังคมที่แท้จริงออกไปเรื่อยๆอ่านการ์ตูนการ์ตูนเนี่ยแล้วก็อยู่อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืนนะความรู้สึกตัวเองด้อยเนี่ยมันก็แฝงอยู่ลึกๆเอาแค่ความเพลิดเพลินเฉพาะหน้ามาบังหน้าเท่านั้นเองแต่ความรู้สึกมันจะต่ำไปเรื่อยๆแต่พอที่ออกมาแล้วได้ทำ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์เนี่ยความรู้สึกมันจะเริ่มเปลี่ยน ยิ่งถ้าเกิดทำการเกษตรมีการปลูกต้นหมากรากไม้มันจะเห็นมันเจริญเติบโตเดี๋ยวแตกใบใช่ไหมมันจะเป็นพลังบวกไงมันเห็นการเติบโตของชีวิตเนี่ย มันเกิดพลังบวกในใจขึ้นมาความรู้สึกดีๆมันจะเกิดเออวันนี้แตกใบนี้ละอีก สองสาม วันใบเล็กๆค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวมีใบใหม่ขึ้นมามันเห็นการเติบโตมันเป็นพลังบวกในใจตัวเองขึ้นมา นี่อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งนะ ถ้าอยู่ในเมืองไทยแล้วเราก็สิ่งแวดล้อมเราเอื้อให้ผู้ชายนี่หาจังหวะเอามาบวชเลย ฤดูร้อนก็ได้ บวชเข้าพรรษาก็ได้เนี่ยในวัดที่มีการอบรมมีพระอาจารย์ดูแลกิจวัตรกิจกรรมดีไม่ใช่บวชแล้วปล่อยไปเรื่อยเลยนะแต่ว่ามีการสอนมีการอบรมที่ดีเป็นหมู่เป็นคณะเนี่ย เพราะอย่างนี้ปั๊บเขาจะมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ที่มีค่านิยมใหม่ไง บวชเป็นพระต้องมาโชว์ความรวยไหมไม่มีเครื่องประดับเนี่ยแหวนก็ไม่มีนาฬิกาก็ไม่มีสร้อยคออะไรก็ไม่มีทั้งนั้นน่ะ มีก็ผ้าจีวรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันอยู่ในค่านิยมแบบใหม่ แล้วก็ชีวิตก็อยู่ที่ว่าเออสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ทำกิจของสงฆ์เนี่ยศึกษาธรรมะต่างๆไปค่อยๆตระหนักในคุณค่าตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นี่จะเป็นการให้มุมมองใหม่ชีวิตใหม่ของเขาเสร็จแล้วทำให้เขามีความพร้อมออกไปเผชิญสังคม ระหว่างปฏิบัติธรรมใจก็นิ่งด้วยใจก็ใสด้วยมีกำลังใจใจเข้มแข็งขึ้นด้วยเป็นการฝึกใจโดยตรง ฝ่ายหญิงแม้ไม่ได้บวชเนี่ยไป รักษาศีลแปดปฏิบัติธรรมเจ็ดวันสิบห้าวันก็ดี เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมอย่างนี้นะเราจะได้มีพลังขึ้นมาเหมือนชาร์จแบตมา แบตเต็มแล้วแล้วก็พร้อมจะออกไปสู้ใหม่ ตอนแบตเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ติดติดขัดขัดที่มันจะขาดไม่ขาดแลเนี่ยแต่พอแบตเต็มร้อยเนี่ยเออ มันพอสู้กันต่อได้นี่เป็นอย่างนั้นเจริญพร
พระอาจารย์ครับแล้วอย่างอีกสาเหตุหนึ่งครับที่เกิดจากความรู้สึกไร้ค่าที่พระอาจารย์บอกว่าเกิดจากความที่เราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยครับสิ่งหนึ่งก็คือที่เห็นมาจากโซเชียลมีเดียครับเราก็จะเห็นไลฟ์สไตล์หรือว่าวิถีชีวิตของคนทั่วไปตรงนี้พระอาจารย์มีวิธีแก้หรือว่าวิธีป้องกันไม่ให้เรารู้สึกอยากไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไหมครับ
จริงๆนะ ถ้าเราดูจากสถิติจะพบว่า มนุษย์ปัจจุบันให้เวลากับโซเชียลมีเดียเนี่ยเยอะมาก อย่างเขาเช็คออกมาแล้วเมืองไทยอยู่ติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะวันหนึ่งใช้เวลาอยู่กับ ส่วนใหญ่ก็มือถือตอนนี้เนี่ยรองลงมาก็จะเป็น iPad iPad หรือว่าจะเป็นพวกแท็บเล็ตพวกคอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่เนี่ย วันหนึ่ง แปดเก้า ชั่วโมง มันมากกว่าเวลานอนอีกนะเนี่ย เป็นเวลาที่ใช้มากที่สุดเลย เห็นตัวเลขแล้วยังตกใจว่าเราจะเอาเวลาที่ไหนไปทำงานทำการไปเรียนหนังสือเนี่ยวันหนึ่งอยู่กับโซอยู่กับโซเชียลตั้งแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงเลยนะแต่มันคือจริงๆคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาในบ้านในเมืองเราแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราเข้าไปในโซเชียลแล้วไปดู คนรู้จักเขาก็บอกไปกินอะไรก็ถ่ายจริงๆยังนึกสงสัยทำไมต้องถ่ายไปโชว์คนอื่นก็ได้ว่ากินอะไร <laughs> หรือว่าไปซื้ออะไรไปเที่ยวที่ไหนนะแล้วเวลาถ่ายโชว์ถ่ายว่าตอนนี้กำลังโทรมถ่ายโชว์ไหมไม่ค่อยโชว์เท่าไหร่มักจะโชว์ว่าเออไปทำอะไรที่มันแบบโกโก้ใช่ไหมไปซื้อของอะไรดีๆ หรือว่าทานอะไรดูอร่อยๆไปเที่ยวที่ไหนดูสนุกสนุกมองในแง่ดีบอกก็อยากให้เพื่อนเขารู้อะแล้วแบ่งปันความสุขแต่ความจริงมันเหมือนกับเป็นความอวดๆเหมือนกัน <laughs> คนอื่นก็เอ้ยทำไมคนอื่นเขาได้ซื้ออย่างนี้ได้กินอย่างนี้ได้เที่ยวอย่างนี้ทำไมเราไม่ได้มั่งรู้สึกไปเจอกี่คนกี่คนเขาก็เอาของดีๆของเขามาโชว์ตอนที่เขากำลังกลุ้มใจร้องไห้เนี่ยเขาไม่ได้โชว์นะ <laughs> ก็เห็นแต่ส่วนที่เขาแต่งออกมาโชว์ไงแต่ไม่ได้เจอด้านลบของที่เขาแต่ละคนมีอยู่เนี่ยงั้นคนไปดูโซเชียลมากๆเข้าจิตใจมันต้อยต่ำรู้สึกตัวเองไร้ค่าโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นเสียเวลาด้วยเสียอารมณ์ด้วยไม่คุ้มเลย ถ้าหากอยากจะใช้โซเชียลนะ ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยอยากจะให้ใช้ในการ ทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ เช่นหาข้อมูลมันมีข้อมูลดีๆอยู่ในนั้นเยอะ ทำให้เราเพิ่มพูนความรู้ได้อะไรข่าวสารที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ให้เราเปิดโลกทัศน์ แล้วก็เข้าใจโลกดีขึ้นสามารถเตรียมการตั้งรับทำงานทำการต่างได้ดีขึ้นอยากจะรู้เรื่องอะไรก็สามารถเข้าไป search หาข้อมูลต่างๆได้มาช่วยในการทำงานในการทำวิจัยในการศึกษาเล่าเรียน ถ้าใช้อินเทอร์เน็ตอย่างนี้แล้วก็เป็นประโยชน์ แต่ประเภทที่ว่าเราเองถ่ายๆโชว์ๆนี่นะลดเถอะ คนอื่นดูแล้วก็ไม่ใช่เขาจะชื่นชมเรานะเขาอาจจะดูว่าคนนี้เนี่ยขี้อวด <laughs> จริงๆเขาดูเราจะโชว์สิ่งดีๆแต่เขารู้สึกว่าเราขี้อวด แล้วคนดูก็ไม่เกิดคุณค่าสร้างสรรค์ในใจเท่าไหร่เพราะว่า ความรู้สึกว่าต้อยต่ำสู้คนอื่นเขาไม่ได้ มันก็เกิดขึ้น สรุปคือ เกิดผลลบทั้งคนโพสต์ เกิดผลลบทั้งคนดู แล้วก็เสียเวลาด้วย เป็นการใช้โซเชียลแบบไม่คุ้ม ขอให้ใช้แบบคุ้มเถอะ เจริญพร
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ ที่มาให้ธรรมะและข้อคิดดีๆให้กับพวกเราค่ะ
กราบขอบพระคุณครับ
เจริญพร
คุณผู้ชมครับจากที่เราได้รับฟังพระอาจารย์นะครับพบเลยครับว่าความรู้สึกไร้ค่านะครับสาเหตุหลักๆนอกจากจะเกิดขึ้นจากสังคมที่ให้ค่านิยมที่หลากหลายแล้วนะครับย้อนกลับมาที่ตัวเรานะครับก็คือการเสพสื่อโซเชียลมีเดียจนทำไปสู่ความเปรียบเทียบหรือว่าการเปรียบเทียบไลฟ์สไตล์หรือว่าวิถีชีวิตของคนอื่นก็จะทำให้เราสามารถรู้สึกความไร้ค่าขึ้นมาได้นั่นเองครับ
ค่ะและเกิดว่าหากเรารู้สึกว่าตัวเราไร้ค่านะคะ ให้เราเริ่มที่จะออกไปทำคุณค่านะคะ ให้กับตัวเองก่อนนะคะ โดยเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดบ้าน การออกไปช่วยเหลือชุมชนนะคะ เก็บขยะนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามีคุณค่ามากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะช่วยคนรอบข้างของเรานะคะ ที่เขาเป็นคนไร้ค่า อย่าลืมพาเขาออกมาจากสภาวะแวดล้อมเดิมๆนะคะ ก็จะทำให้ช่วยเขากลายเป็นคนที่ไม่ไร้คุณค่าได้ค่ะ
หรือแม้กระทั่งนะครับถ้าเราดูตัวอย่างบรมครูนะครับเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือในสมัยที่พระองค์นั้นเป็นเจ้าชายสิทธัตถะครับเป็นผู้ที่ถือได้ว่าเป็นว่าที่กษัตริย์ก็ว่าได้มีวิถีชีวิตความเพียบพร้อมทุกอย่างครับทั้งหน้าที่การงานรูปสมบัติทรัพย์สมบัติแล้วก็คุณสมบัติแต่ท้ายสุดนั้นพระองค์ตระหนักแล้วก็รู้ครับว่าจริงๆแล้วคุณค่าของพระองค์นั้นอยู่ที่การแสวงหาทางหลุดพ้นทุกข์นำไปสู่ทางของพระนิพพานนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ครับคือรายการข้อคิดรอบตัวนะครับคุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการรวมไปถึงรับชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นในหน้าจอขณะนี้ครับ
และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็ได้หมดลงแล้วค่ะ เราสองคนพร้อมทีมงานก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ